สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยจาก RegentHome Car อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยมีรถนะคะสวยๆมานำเสนอลูกค้านะคะ เป็นรถนะคะ SUV ยอดนิยมเลยนะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งค่ะ เป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจาก Nissan X-Trail คันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็น Nissan X-Trail ปี 2017 นะคะ รุ่น 2.0 ตัว V เป็นตัวขับ 4 Navigator นะคะ เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ ป้ายแดงนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,400,000 กว่าๆแต่ทาง RegentHome Car ขายให้ลูกค้าเพียงแค่ 725,000 บาทเท่านั้นนะคะทำให้ลูกค้าประหยัดเงินในกระเป๋าไปถึง 50% เลยทีเดียว เรามาดูความพิเศษของรถคันนี้ดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เรามาเริ่มชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียม แต่จะพิเศษก็คือว่าเป็นรูปตัว V นะคะ พร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้นิสสันมีไฟนะคะ ไฟหน้านะคะโปรเจคเตอร์แล้วก็มีเป็นไฟตาเพชรนะคะ ไฟ daylight นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบสิ่งที่พิเศษมากๆเลยนะคะ จะเป็นตัวสเกิร์ตนะคะ รอบคัน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเป็นแบบชุด limited นะคะ ตรงนี้มูลค่านะคะก็อยู่ประมาณสัก 3-4 หมื่นนะคะ ลูกค้าถือว่าลูกค้าได้ออปชันที่ค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มคุ้มค่าคุ้มราคาไปเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาดูในส่วนของยางกันบ้างเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยาง Bridgestone นะคะอย่างดีนะคะ ลูกค้านี่ขอบนะคะ 17 นิ้วนะคะ ยางดีดอกยางเต็มยังใช้งานได้ปกติเลยค่ะลูกค้ากุญแจก็จะเป็นลักษณะกุญแจแบบนี้นะคะ ตกแต่งด้วยลาย Kevlar นิดนึงนะคะ โอเค กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นกระจกมองข้างแบบปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว สิ่งพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีกล้องให้ด้วยนะคะ เพราะมีกล้องรอบคันค่ะ ปุ่มเปิดปิดประตูนะคะ เป็นแบบอัจฉริยะนะคะ ตรงนี้เราสามารถเปิดปิดล็อกนะคะ กุญแจ จากตัวรถนะคะ หรือว่าจากตรงปุ่มนี้ได้เช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดแต่งนะคะสเกิร์ตอันนี้ชี้ให้เห็นดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ลูกค้าจะได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันที่ว่าเป็นชุดแต่งแบบ limited นั่นเองนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของราว rack นะคะราว rack หลังคานะคะแล้วก็พร้อมด้วยครอบกระจกนะคะ แบบโครเมียมเลยนะคะนี่นะคะ ติดฟิล์มให้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของรอบๆคันนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างเลยดีกว่านะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นตัวขับ 4 ค่ะ อันนี้ชี้เห็นอีกรอบหนึ่งนะคะ ขับ 4 นะคะสำหรับนะคะลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะ มี park sensor นะคะทั้งหมด 4 จุดนะคะ park sensor จะจอดทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังให้ลูกค้าด้วยนะคะ การเปิดฝาท้ายนะคะ ด้านหลังลูกค้าสามารถจะเปิดจาก นะคะรีโมทนะคะหรือเปิดจากตรงจุดสัมผัสตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ปุ้ยขออนุญาตเปิดจากกุญแจแล้วกันนะคะ นะ ถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้เนาะ สำหรับลูกค้านะคะ ใครที่ถามหาหรือว่าตามหา X-Trail อยู่ รถคันนี้สภาพนางฟ้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็สีขาวเป็นสีที่หายากมากๆเลยนะคะ อยากแนะนำนะคะ มีน้อยมากเลยนะคะ อันนี้ค่ะเราคัดสรรมาให้ปุ้ยคิดว่ารถคันนี้เป็นรถที่แบบสภาพเกรด 3A เลยนะคะ ลูกค้านะคะ เชื่อมั่นแล้วก็สภาพตรงนี้ได้เลย เรามีการตรวจ inspection ให้ครบเลยนะคะ เริ่มต้นจากเดี๋ยวเราให้ดูหัวน็อตนิดนึงนะคะ หัวน็อตนะคะก็ไม่ได้มีการขยับนะคะ ลูกค้านะคะนี่ก็นะคะตามสภาพนะคะ ก็รถยังเดิมๆนะคะ เดิมนะคะ เดิมๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้าสวยเลยค่ะ เม็ดอาร์คตรงนี้นะคะ ก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าเห็นนะคะเป็นรอยเม็ดอาร์คนี่ยังอยู่ครบเลยนะคะ ตรงนี้ อ่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะตรงนี้ฝั่งนี้ด้วย โช้คนะคะ ทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ตรงนี้ นี่ สภาพสวยมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกใครตามหาอยู่ก็แนะนำเลยคันนี้นะคะ ส่วนเบาะเนี่ยชี้ให้ดูนะคะ คันนี้เป็นรถ SUV ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ แล้วก็เป็นเบาะ3แถวนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ ในส่วนของการสาธิตการพับเบาะเดี๋ยวปุ้ยจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเค อ่ะตอนนี้เราลองปิดดูนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้ในส่วนของรีโมทปิดนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะ ตรงนี้จะมีปุ่มอยู่นะคะ ให้ลูกค้ากดปุ่มนี้นะคะ ก็เป็นประตูไฟฟ้านะคะ แบบออโต้ค่ะ เช่นเดียวกัน ตอนนี้นะคะ ลูกค้านะคะ เราก็ไปชมภายในพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้โห ว้าวมากๆเลยนะคะ กับสภาพข้างในนะคะ สังเกตนะคะ ทุกอนูค่อนข้างแบบ แบบว้าวเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ แบบ multifunction นะคะ ลูกค้ามี cruise control นะคะ แล้วก็มีบลูทูธด้วยนะคะ มีปุ่มนะคะ เพิ่มลดนะคะ เสียงนะคะ ตรงจากพวงมาลัย multifunction นะคะ ข้อดีของพวงมาลัย multifunction คือลูกค้าสามารถใช้ฟังก์ชันจากตรงนี้ได้พวงมาลัยได้เลย โดยที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกังวลสายตา คือไม่ต้องไปจ้องที่เกียร์จนเกินไป ก็จะทำให้ลูกค้าขับขี่ได้อย่างปลอดภัยขึ้นนะคะ แล้วก็มีเบาะนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้า เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ โอเค เดี๋ยวลองนั่งดูว่ามันแบบสบายไหมอะไรไหม เพราะว่า X-Trail เนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าความนุ่มสบาย เครื่องนุ่มเป็นรถที่แบบคนชอบมากๆเลย ใครใช้แล้วติดแล้วไม่อยากเปลี่ยน แม้กระทั่งตรงนี้นะคะ นี่ มือจับของเขานะคะ ก็ยังเป็นแบบ X-Trail เลยนะคะ นี่บ่งบอกตรงนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวให้กล้องซูมชัดๆนะคะ คันนี้จะแต่งด้วย Kevlar นะคะ แล้วก็เป็นตัว X-Trail นะคะ แล้วก็มีในส่วนของ กาบนะคะกาบบันไดสแตนเลสมีไฟด้วยนะคะ เป็นอักษรนะคะ X-Trail นะคะ ตรงนี้ นี่ไม่พอค่ะ ตรงนี้แม้กระทั่งทุกอณูของเขาเลยนะคะ ลูกค้าพรมปูพื้นแบบสั่งจัดนะคะ พิเศษทั้งชุดเลยทำให้รถเนี่ยรู้สึกแบบสะอาดดูโอ่โถงนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองมาฟังเสียงพร้อมๆกันนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกแบบนั่งสบายมากเลยอะ เพราะว่าเบาะของมันนะค่ะของ X-Trail อะคือมันนุ่มอะค่ะ แล้วก็อำนวยความสะดวกไปทุกๆอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้า ปุ้ยลองนั่งขยับเขยื้อนไปทางไหนนะคะ คือมันสะดวกสบายทั้งหมดอะนะคะ จะปรับเอนทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีปุ่มนะคะ ปุ่มที่หนุนหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราดูในส่วนของเครื่องเสียงดีกว่าว่าเขาตอบโจทย์ตรงไหนบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะยอมรับ อันนี้นะคะรองรับในส่วนของ Navigator ให้ด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีกล้องนะคะ กล้องเนี่ยก็สามารถดูได้สองเขาเรียกว่าอะไรดูได้สองทางนะคะ ก็คือว่าเราสามารถจะเข้าเกียร์ถอยก็ได้ นะคะเกียร์ถอยนะคะ อันนี้เป็นกล้องรอบคันนะคะ คือ 360 องศา นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ ไม่เข้าเกียร์ถอยนี้ลูกค้าสามารถกดปุ่มคาเมราตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นทางลัดเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณลูกค้าจะเห็นบริเวณรอบข้างนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา กดต่อไปอีกก็จะเห็นไซส์ด้านข้างได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นทิศทางลัดนะคะ โอเค ประมาณนี้ CD ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่แผ่น CD นะคะ เลยฟังเสียงวิทยุกันดีกว่า เป็นว่าเสียงดังฟังชัดนะคะ เพราะว่าปุ้ยจะเปิดดังไม่ได้ เพราะว่าบางเพลงมีลิขสิทธิ์ต้องขออภัยด้วยนะคะ เล่น CD ได้นะคะ พวกนี้ได้นะคะ มี AUX ด้วยนะคะ ลูกค้าตรงนี้ AUX USB อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัว power นะคะ power ตัว charger ตัวนี้สามารถชาร์จ ไฟได้ แต่ต้องใช้อุปกรณ์พ่วงต่อเสริม มาดูไฮไลท์ของรถคันนี้ ตรงนี้นะคะสิ่งที่พิเศษของเขาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเห็นไหมคะว่ามันจะเป็น all mode ก็คือโหมดทั้งหมด 4x4 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ตอนนี้อยู่ในโหมดออโต้อยู่นะคะ หรือว่าลูกค้าสามารถล็อกเป็นตัวขับ 4 ก็ได้เช่นเดียวกันใช้ได้ทั้งขับ 2 ขับ 4 นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่ช่วยนะคะ เวลาเราขึ้นทางลาดชันหรือว่าขึ้นเขานะคะ ก็ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์สำหรับการใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะว่าถามว่านิสสันอะไรมี มีข้อดียังไง คือข้อดีของเขาเนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่แบรนด์เป็นแบรนด์หลักๆ เหมือนเป็นพวก Toyota หรือว่าเป็นพวก Honda แต่ออปชันของเขานะคะ ค่อนข้างจัดเต็มมากกว่าแบรนด์หลักๆ อย่าง Toyota หรือ Honda ด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่เงินของคุณในกระเป๋าเนี่ยคุ้มไปเยอะค่ะ คือประหยัดตังค์ไปเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่หารถ SUV อยากมีรถ SUV สักคันหนึ่งปุ้ยแนะนำคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูแถบนะคะ ในส่วนของออปชันนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้างทางฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบในส่วนของตัวกันไถลนะคะ อันนี้ก็เป็นตัว Eco ก็คือเป็นตัวที่ประหยัดพวกน้ำมันนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เปิดฝาท้ายนะคะ แบบออโต้ อย่างที่ปุ้ยบอกอะเปิดฝาท้ายนะคะ ด้านหลังยังเป็นแบบฝาท้ายแบบไฟฟ้าอยู่แล้ว ลูกค้าสามารถเปิดปุ่มท้ายจากตัวสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ จากกุญแจ นะคะ หรือว่าจากแผงด้านหลังนะคะ หรือเปิดจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ สัญลักษณ์เราต้องดูด้วยนะคะ ว่าตรงนี้ถ้าจะใช้ ตัวที่เปิดในรถเนี่ยว่าอันนี้เป็นโหมดที่ว่าเราเปิดหรือว่าเราปิดนะคะ แต่ตอนนี้เปิดอยู่นะคะ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้ปกติ นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังเลยดีกว่า เราไปลองไปนั่งดูว่าความรู้สึกอะนั่งด้านหลังมันจะสบายไหม แล้วก็เบาะเนี่ยที่3แถวที่ว่ากันนะคะ ตรงเนี้ยเวลานั่งไปแล้วก็มันจะแคบหรือว่าจะสบายขนาดไหน เราไปชมมาพร้อมกันเลยค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่า อยากจะรู้อยากจะสัมผัสว่าเวลานั่งเนี่ยมันจะนุ่มเหมือนนั่งข้างหน้าหรือเปล่านะคะ หาข้อมูลมานิดนึงนะคะลูกค้าว่ารถนะคะ Nissan X-Trail เนี่ยเป็นรถที่ว่าถูกออกแบบมาสำหรับสรีระให้ความรู้สึกว่านั่งแล้วมันไม่ปวดหลังนะคะ คือรองรับกระดูกสันหลังของทางเรา อันนี้เป็นข้อดีที่นิสสันนี้ค่อนข้างได้เปรียบกว่ารถยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นนะคะ อันนี้จากการแชร์ข้อมูลกันมานะก็เลยบอกต่อลูกค้านะคะ แล้วก็ถามว่านั่งสบายไหม ตอนนี้ปุ้ยรู้สึกนั่งสบายนะคะ คือบริเวณที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เหนือศีรษะเราหรือว่าบริเวณตรงขาด้านข้างหน้าเนี่ย มันก็ยังมีจุดที่ว่ามีช่องว่าง คือมันไม่อึดอัดนะคะ เห็นไหมคะ เคปล่าเนี่ยค่ะรอบเกือบรอบคันเลยทีเดียว เพราะว่าลูกค้าเก่านะคะตกแต่งมาได้อย่างดี แล้วก็ดูแลรักษามาอย่างดีเลย แล้วก็มีแอร์หลัง แอร์หลังก็จะให้ความรู้สึกว่าคนที่นั่งข้างหลังเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่ร้อนเย็นอยู่แล้วค่ะ ก็คือเย็น อย่างบางรถบางคันบอกว่าไม่มีแอร์หลังเลยฉันนั่งแล้วฉันรู้สึกร้อน แต่รถคันนี้ไม่นะคะ ลูกค้านะคะ เย็นแน่นอนนะคะคันนี้ ทีนี้เนี่ยในส่วนของการพับเบาะนะคะ เดี๋ยวปุ้ยลองพับให้ดูนะคะ ลูกค้าลองมาพับพร้อมๆกันนะคะ โอเค ขออนุญาตลงจากรถแป๊บหนึ่งนะคะ มันจะมีจุดตรงนี้เดี๋ยวรบกวนเชี่ยวซูมฝั่งนู้นก็ได้เนาะ มันจะมีจุดตรงนี้ค่ะ มันจะมีตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้ลูกค้าแบบตรงนี้ยกออกมานะ แล้วก็มีสายดึงด้านข้าง เชียว สายดึงด้านข้างนะคะ อันเนี้ย มันก็จะกดแบบนี้นะคะทำให้มันเป็นแบบพับ ตอนนี้ลองเลื่อนไปข้างหน้านิดนึงนะคะ ลองขยับ นะคะ ปุ้ยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ไปข้างหน้า ถามว่า ถ้าตัวใหญ่กว่านี้คงนั่งไม่ได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้แถวหลังถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้แต่อาจจะรู้สึกแบบว่าแบบ มันอาจจะไม่แบบสบายเท่าไหร่แนะนำว่าคนแถวหลังเนี่ยเป็นน้องตัวเล็กๆนั่งจะสบายกว่าไม่เหมาะสำหรับคนตัวใหญ่ๆที่จะนั่ง นะคะตรงนี้โอ้ย มาเจอละก็รู้สึกโอ้โหแบบทั้งคันเลยอ่ะชอบมากเลยมันทำให้รถรู้สึกแบบสะอาดเป็นระเบียบอะค่ะมันดูแล้วเหมือนกับเอ้ย เราต้องขอบคุณนะคะลูกค้าคนเดิมนะคะที่เขาดูแลให้เป็นอย่างดีอะ ขอบคุณมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครได้รถนะคะคันนี้ต่อจากลูกค้าคนเดิมถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาพับเบาะในแนวราบกันเลยนะคะอ่ะขอใช้ในส่วนของมือเปิดเลยดีกว่า ไม่ต้องออกแรงเยอะสบายเลยค่ะตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อยนะคะการพับเบาะในแนวราบนะคะลูกค้าสังเกตไหมคะมันจะมีสายตรงนี้อยู่นะคะให้ลูกค้าเนี่ยกดลงไปปุ๊บอย่างนี้ อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้า นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยมากขึ้นนะคะลูกค้าดูเลยดูคลิปนี้เลยนะคะ นี่ ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ มีอะไรบ้างตรงนี้อ่ะเราดูกันก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องใส่ของนะคะกล่องใส่ของนะคะ รู้สึกยางอะไหล่นะจะอยู่แถวๆตรงนี้เนาะใต้ถ้ามันต้องยกขึ้นอ่ะแต่มีนะคะมีให้นะ มีให้นะ อ่ะโอเค จบละนะคะ สำหรับลูกค้านะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกค้านะคะโอเค ค่ะตอนนี้นะคะก็จะพาไปดูรอบๆคันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปดูข้างในกันอีกครั้งค่ะตามมาเลยค่ะตอนนี้นะคะมาดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะสภาพถือว่าสมบูรณ์สวยมากๆเลยนะคะให้สังเกตบริเวณขอบยางพวกนี้ค่ะถ้าเล็บจิกมันต้องเข้านะคะนี่ค่ะ เข้าอยู่นะคะสักพักรอยพวกนี้จะหายไปแสดงว่ารถไม่ได้มีการชนหนัก นะคะแต่อย่างใดนะคะสังเกตตรงจุดอื่นร่วมด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น พวกนี้นะคะนี่ค่ะ รอยพวกนี้นะคะรูปร่างนะคะไม่ได้มีแบบผิดรูปทรงนะคะพร้อมกับสติกเกอร์นะคะมาตรฐานพวกมก.นะคะทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยฉนวนกันความร้อนอยู่ครบนะคะรถสภาพแบบนี้นะคะค่อนข้างหายากมากนะคะ ตรงนี้เลยและ Nissan X-Trail เป็นรถที่ยอดนิยมนะคะฟังก์ชันครบตอบโจทย์นะคะสำหรับเอาเป็นว่าคนทุกกลุ่มเลยดีกว่านะคะ ห้องเครื่องนะคะสะอาดมากเลยนะคะลูกค้าตรงนี้นะคะ ถามสีอาจจะมีการเก็บบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ารถรับประกันได้ว่ารถไม่ได้มีจมน้ำหรือว่าชนหนักแต่อย่างใดนะคะ มีการตรวจ inspection ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นรถที่ว่าสภาพ หลังการบำรุงนะคะ เรียบร้อยนะคะ สภาพที่สมบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจอยากมาดูรถนะคะ ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะที่ RegentHome Car นะคะ ราชพฤกษ์ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปนะคะว่าก่อนนะคะ ก่อนบำรุงเป็นสภาพแบบไหนให้ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ กับทางน้องก๊อฟนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคลิปที่บำรุงแล้วนะคะ หลังการบำรุงเป็นยังไงก็ให้มาดูคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นคลิปที่ปุ้ยรีวิวหรือว่าจะเป็นคลิปไลฟ์สดใหญ่ที่ปุ้ยกับน้องแพทรีวิวก็ได้ค่ะ ปุ้ยนะคะก็ขอฝากนะคะ Nissan X-Trail คันนี้นะคะ ปี 2017 นะคะ รุ่น 2.0 นะคะ ตัว V นะคะ แล้วก็ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 725,000 บาท ป้ายแดงนะคะอยู่ที่ราคา 1,400,000 กว่าๆเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าประหยัดเงินไปถึงประมาณ 50% เลยทีเดียว และสไตล์นะคะตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่อยากได้รถนะคะ ครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ คันนี้เป็นรถที่ 7 ที่นั่งนะคะ แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะคะ มี navigator นำทางนะคะ มีกล้องนะคะถึง 360 องศานะคะ มีระบบถุงลมนิรภัย แล้วก็เป็นรถที่ขับเคลื่อนถึง 4 ล้อนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกขับได้ทั้ง 2 ล้อ แล้วก็4 ล้อได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีจุดนะคะ ปุ่มที่ว่าช่วยรถนะคะ เวลาขึ้นทางลาดชันให้ด้วย ตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลย เพราะฉะนั้นใครหาอยู่นะคะ เชิญเลยค่ะรถคันนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็สามารถซื้อได้ทุกสาขาอาชีพค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยนะคะ แล้วก็ทางทีมงานของทาง RegentHome Car ทุกท่านนะคะ ต้องขออนุญาตนะคะ ลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะคะ และเราก็จะผลิตนะคะ คลิปที่มีคุณภาพนะคะรถสวยๆดีๆให้กับทางลูกค้านะคะ แฟนคลับที่น่ารักทั้งหลายนะคะ ได้ชมกันต่อไปแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยขออนุญาตลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ